All New Isuzu D-Max ครับ 1.9 ตัว Z นะครับ ได้ทะเบียนจองไปด้วยนะ คันนี้นะครับเอามาปรับราคาใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ราคาดีแน่นอนนะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 639 นะครับ แต่คลิปนี้ผมปรับราคาคันนี้ให้ใหม่ ปรับราคาคันนี้ให้ใหม่นะครับ เหลือเพียง 589,000 บาท 589 นะครับ รถสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้ป้ายแดงมือเดียวนะครับ เลขไมล์40,000 เลขไมล์40,000 แล้วเป็นรถบ้านด้วยนะ ประตูโคตรหนืดเลยผมบอกเลยรถเนี่ยไม่ได้ใช้เลยจริง ไม่ได้ใช้เลยจริง นะรถผมไปปิดป้ายแดงมากับ Isuzu Leasing มาเลยนะครับนะสวยๆนะครับ 1.9 Highlander ตัว Z นะครับ ราคา 589,000 บาท ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime ทะเบียนสวยหน้าหล่อตัวสูงคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับ เอาวันนี้ผมเอาคันนี้มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราปรับราคาใหม่นะครับสำหรับตัว Isuzu นะเป็นตัว All New Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว Z Highlander นะครับ ปี 2020 จดทะเบียนปี 21 นะครับรถคันนี้สีดำนะครับ ได้ 4 ประตูตัวสูงนะครับ และที่สำคัญคือเป็นรถบ้าน ป้ายแดงมือเดียวนะเลขไมล์40,000 เลขไมล์40,000 เลยนะครับ รถสวยมากนะ วันนี้มาปรับราคาใหม่นะครับ จากราคาเดิม 639,000 นะ ตอนนี้ราคาเหลือที่ 589,000 บาท นะครับ เหลือ 589 นะครับ คันนี้ได้ทะเบียนจองไปด้วยนะครับ ผมให้ไปเลยนะ ทะเบียนนี้นะ 1ขอไข่พอพานนะครับ 660 นะครับ Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Highlander นะครับ 4 ประตูตัวสูงนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วเลย นะครับ นี่ไฟหน้านะครับเต็มระบบนะรถสวยจริง รถสวยจริงคันนี้นะ ไฟเดทง daytime โปรเจคเตอร์มีให้นะครับ ดูกันชนชิดหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวกันชนกระจังเนี่ยเป็นโครเมียมนะเป็นหน้าโฉมเนี่ยเป็นโฉมปี 20 นะ แต่รถคันนี้มันผลิตปลายปี 20 จดทะเบียนปี 21 นะครับ เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะเอาจริงๆเหตุผลจริงเลยนะ ผมมารีวิวซ้ำเพราะว่าพอดี ผมก็กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดขายไม่ได้ผมก็ต้องซื้อเองแล้วนะครับ เพราะว่าก็มันจำเป็นต้องใช้นะครับ ราคาถูกด้วยนะ 589 ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 9,000 ปลายๆนะครับนะผ่อน 84 งวดนะครับนะคันนี้ก็เป็นล้อแม็ก ตรงรุ่นเลยนะ เป็นตัว Z นะแต่ยางเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่ายางเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วนะเป็นยางติดรถมานะครับ เป็นยาง ปี 2020 นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเดิมหมด เดิมหมดเลยนะรถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถบ้านแท้ๆป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับ เจ้าของที่เอามาขายเนี่ย คือเขาเอารถกระบะที่บ้านเขา2คันมาขายแลกกับรถตู้ที่บริษัทไปนะครับนะอีกคันหนึ่งผมขายไปแล้วอีกคันหนึ่งเขาเอาฟอร์ดมาขายนะ พร้อม D-Max คันนี้นะมันก็เหลือ D-Max อยู่นะครับสวยจริงนะได้เป็นตัวสูงนะคุ้มๆเลยนะ589นะครับ4ประตู Highlander สีเดิมทั้งคันนะบันไดข้างมีให้ติดฟิล์มมาแล้วมือเปิดโครเมียมนะกุญแจ2ดอกกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวขัดสีฉวีวรรณรถก็ฉ่ำเลยนะครับพอดีรถเพิ่งเอามาจากด้านหน้าตรงนู้นนะครับมาถึงก็ผมก็เอาลงมารีวิวเลยนะผมก็ลงมารีวิวเลยนะ4ประตู Highlander ครับ 1.9 ตัว Z นะรถรับประกันโครงสร้างนะครับดูสี ดูเนื้อสี ใหม่มากนะไฟท้ายเป็นไฟท้ายแท้ตัวสูงนะครับเป็นไฟต้องบอกว่าสวยเลยถ้าใครเอาไปอัพหน้าเป็นปี 23 เปลี่ยนไฟปี 23 ก็สวยละ นะครับ นะดูได้เลยนะครับเนี่ยดูเป็นไง เป้งๆดูเต็มๆนะสวยกิฟนะเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับ นะนี่เป็นไง 1.9 ตัว Z ครับ Highlander รถสวยๆสีเดิมทั้งคัน นะครับ นะเดิมมากเดิมมากไมล์ 40,000 จริงนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะรอบที่แล้วผมก็ทำแบบนี้ตอนผมซื้อรถกระบะคันแรกผมก็บอกว่าถ้าไม่มีใครซื้อ <laughs> ผมก็จะซื้อเองแล้วคันนั้นก็ได้ไปใช้เองจริงด้วย นะครับนะนี่ดูข้างล่างช่วงล่างเป็นไงแห้งๆนะครับรถเนี่ยเป็นรถบ้านเดิมเลยนะครับตัว Z DDI นะครับสวยๆมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ liner ก็เป็น liner เดิม นะเป็น liner เดิมนะครับตัวรถไม่ค่อยช้ำนะไม่ค่อยช้ำนะครับเนี่ยรถสวยนะโครงสร้างเห็นไหมครับเป็นโอเมดอาร์คเดิมครบหมด นะเป็นอาร์คเดิมครบหมด นะรถต้องบอกว่าไม่ช้ำเลย ไม่ช้ำเลยนะไมล์ 40,000 แล้วรถแบบใหม่มากจริง นะตัวบงตัวเบาะตัวอะไรต่างๆนะครับใหม่สุดๆเลยคันนี้ นะครับ 1.9 Z DDI Blue Power นะครับภายในเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะ ภายในเป็นสีดำหมดเลยนะครับพวกบงพวกเบาะเนี่ยแล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วยก็คือจริงๆเบาะเนี่ยก็เหมือนตัวล่าสุดเหมือนปี 24นะเหมือนกันเป๊ะนะภายในเหมือนกันเขาแค่เปลี่ยนตัวกระจังกับกันชนด้านหน้ามาใหม่แค่นั้นเอง นะครับคันนี้ปี 21นะปี 20.21 นะครับดูเนื้อหนังดิ ใหม่อย่างเงี้ย เนี่ยใหม่แบบเนี้ย นะ ผมถึงบอกว่าคุ้มคันนี้นะราคา 589,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Isuzu Dmax 1.9 ตัว Z นะครับมีบาร์มีอะไรให้เรียบร้อยมีบาร์ให้จับแล้วก็มี ที่จับด้านบนให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่าแถวหลังอ่ะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้จริงๆ ใหม่แบบใหม่แบบสุดๆนะ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับรถเลขไมล์ 40,000 นะครับซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับผมเป็นรถบ้านนะมีแอร์ลงแอร์หลังให้เรียบร้อยเห็นไหม มี USB ให้อีกนะคือตอบโจทย์จริงนะรถกระบะ 1.9 เนี่ยคือมันประหยัดมากนะคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual 6 speed เกียร์ manual 6 speed นะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยทำสปาให้ทุกอย่างก็ใหม่กิฟหมดเลย ใหม่กิฟหมดเลยนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวบงตัวเบาะเป็นไงใหม่มาก ใหม่จริงอ่ะคือแบบผมบอกเลยว่าโหป้ายแดงซัดๆรถสภาพดีสุดๆรถสภาพดีสุดๆนะครับ นะหน้าจอเป็นตัวสูงเนาะเป็นจอ touch screen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีพวก USB AUX อะไรอย่างเงี้ยให้เสียบ นะ power outlet มีให้นะครับแล้วก็มีช่วยชะลอลงทางลาดชัน ระบบแอร์เป็น manual นะครับแต่ว่าเกียร์เนี่ยเป็น manual 6 speed นะเป็นเกียร์ตัวใหม่ เกียร์ manual 6 speed นะครับรถสวยๆเลย รถสวยๆเลย คู่มือ book service ครบนะครับช่องแอร์เนี่ยใหม่หมดน็อตเนิร์ดแก้มเกิมเดิมหมดเลยนะครับค่าตัวอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งคนขับแล้วผมเปิดพวกหน้าปัดเรือนไมล์เปิดอะไรให้ดูนะครับว่ารถสวยรถเดิมเป็นยังไงนะรถสวยรถเดิมเป็นยังไง นะครับสวยๆกิ๊บๆเลย นะสวยๆกิ๊บๆเลยนะประตูเนี่ยเดิมหมด เดิมหมด นะครับสวยปิ๊งสวยปิ๊งนะครับกระจกเป็นไฟฟ้า4บานนะครับออโต้บานคนขับนะไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับ central lock นะปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าที่ข้างบริษัทมันเป็นวิไล นะครับเขาก็ทำกิจกรรมอะไรกันสักอย่างไม่รู้เนี่ย พวงมาลัยเป็นแบบนี้ multifunction มีล็อกความเร็วเห็นไหมมี cruise control ให้นะครับล็อกความเร็ว พวงมาลัยตัวใหม่ตัวนี้นะครับสีพิเศษตรงนี้นะครับเป็นสีแบบ anodize นะครับพวงมาลัยตัวนี้เบามากเลยนะเบากว่า D-Max ทุกรุ่นนะครับ ช่วงปี 18 อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ใช่แบบพวงมาลัยตัวนี้นะยังเป็นพวงมาลัยตัวเก่ามันก็จะมีความหนักมีความหนืดแต่พวงมาลัยตัวนี้เบา เบาแล้วก็ขับง่ายนะครับ นะ เอาเลขไมล์หายไปไหนละ นี่เดี๋ยวดู นะครับ นี่ใช้ได้ทุกจุดนะครับนะ เลขไมล์รู้สึกจะ 40,000 เนี่ย 40,160 กิโล 40,160 กิโลนะครับเดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนอะไรให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราดูแลอย่างดีนะครับค่าตัว 589,000 บาทเท่านั้นนะครับกับ All New Isuzu D-Max คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วกันนะว่าจะสวยขนาดไหน นี่ครับ เครื่องยนต์นะเป็นตัว 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับเป็นฝาเครื่องตัวใหม่นะสีสันสดใสนะครับฝากระโปรงเดิมหมดเลยขออนุญาตไม่ค้ำนะแต่ผมเอามือจับไว้นะครับเป็นหัวน็อตไหม เดิมกิ๊บเลย เดิมกิ๊บเลยครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับไม่ต้องสืบรถใช้ 40,000 โลนะจอดมากกว่า จอดมากกว่าตอนลูกค้าเอามาขายตอนปีนี้แหละ ตอนปีนี้แหละนะเมื่อต้นปี นะครับเนี่ย รถกี่ปีอะ 3-4 ปีนะไม่ได้ขับไม่ได้วิ่งเลยไมล์ 40,000 โอ้โหสวยมากนะครับเทอร์โบไม่มีแห้งเอ้ยไม่มีเยิ้มไม่ใช่ไม่มีแห้งนะ catalytic เนี่ยดูดิไม่ค่อยได้วิ่งเห็นว่า cat มันไม่ไหม้เลย ใหม่มาก ใหม่มากแผ่นพงแผ่นเพจนะครับเดิมครบหมด เดิมครบหมด นะครับเนี่ยหมุดสีดำหัวน็อตนะโครงสร้างเนี่ยเดิมกิ๊บเลยครับ เนาะคันนี้ก็ค่าตัวอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ 589,000 บาทนะครับกับ All New Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ตัว Z Highlander นะครับปี 2020 จด 21